อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็สำหรับวันนี้ครับเว็บไซต์ToysMarketOnlineเนาะก็จะมารีวิวสินค้า คุณภาพดีนะครับผมให้คุณลูกค้าได้ชื่นชมและเลือกซื้อเลือกหากันนะครับผมก็วันนี้จะมารีวิวเป็น มอเตอร์ไซค์แบตนะครับตัวนี้เป็น รูปทรงคล้ายๆ MSX นะครับผมนี่ครับ ตัวนี้เป็นแบบมือบิดนะครับผมมีโช้คหลังนะครับ โช้คนุ่มมากนะครับก็มีเบรกเท้านะครับผมเล่น USB ได้นะครับ นี่เนาะคันใหญ่มีล้อข้างนะครับสามารถถอดออกได้นะครับ ถ้าขับ2ล้อเป็นก็สามารถถอดล้อเสริมออกได้2ข้างนะครับผม มีอะแดปเตอร์ที่ชาร์จให้นะครับนี่ครับเครื่องเล่นเพลงนะครับเป็น เล่น USB นะครับมีไฟสถานะแบตบอกนะครับผม มี AUX นะครับแล้วก็ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับปุ่มนิทานฟังเพลงทั่วไปนะครับ นี่เป็นมือบิดนะครับผมนี่ครับแล้วก็เบรกเท้านะครับ มีเบรกนะครับผม นี่ครับสวิตช์เดินหน้าถอยหลังนะปุ่มแดงสวิตช์สตาร์ทนะครับอันดับแรกสตาร์ทก่อนนะครับ ก็จะมีเสียงสตาร์ทขึ้นมานะครับผมแล้วก็เดินหน้านะครับบิดคันเร่งนะครับ เนี่ยบิดเบาๆออกเบาครับบิดเร็วออกเร็วนะครับผมตัวนี้ นี่นะครับแล้วก็มีเบรกเท้านะครับ ถอยหลังเดินหน้าได้นะครับผม เนี่ยเป็นมือบิดนะครับตัวนี้ ก็ตรงนี้เป็นสวิตช์เดินหน้าถอยหลังเนาะ ตัวนี้ก็เป็นเบรกเท้านะครับนี่นะเหยียบเบรกเท้า ครับที่ชาร์จสามารถชาร์จกับไฟบ้านทั่วไปตัวนี้1มอเตอร์แบตเตอรี่12 โวลต์นะครับผมนี่ครับตัวชาร์จอยู่ตรงด้านซ้ายตรงถังน้ำมันนี้เนาะ มีคู่มือให้นะครับ นี่ฮะดูโช้คนะครับนี่ฮะโช้ค นุ่มมากนะครับนี่นะ นุ่มมากครับผมนี่เนาะคันใหญ่ดุดันครับคันนี้ราคาเบาๆนะครับ ก็คุณลูกค้าท่านใดสนใจครับติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์085นะครับ0424930นะครับย้ำนะครับ0850424930นะครับ ทางเราก็มีบริการจัดส่งกันด้วยนะครับผม แล้วยังมีบริการหลังการขายนะครับผม รับซ่อมรถแบตนะครับแล้วก็จำหน่ายอะไหล่จักรยานนะครับราคาเป็นกันเองนะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยหรือเข้าไปดูสินค้าอื่นเพิ่มเติมได้ที่ www.toymarketonline.com ได้นะครับผม ก็วันนี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเนาะ ถ้าทางเรามีสินค้าใหม่ๆก็จะมารีวิวให้คุณลูกค้าได้ชื่นชมและเลือกซื้อเลือกหากันนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ